เอาละครับต่อไปจะเป็นการเล่นเกมโยนลูกใส่ตะกร้านะครับ
เอาละค่ะทุกคนพยายามกันนะค่ะ
เริ่มได้
เอาชื่อโยนโยนโยน
อาจารย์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 เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ครับลูกบอลนะครับไม่ใช่ลูกตัวเองนะครับ
โยน
อาจารย์อันเนี้ย อุ้ยแหมเกมโยนลูกเข้าตะกร้าเนี่ยต้องโดดไปด้วยไม่ดีเลยนะอุ้ยเจ็บอุ้ยอุ้ยตายโอ้ยโอ้ย โอ้ยฮะ
อ๋อ
อุ้ย
อ๋อนี่แน่
โอ้ย ตายแล้วเราแหมทำอะไรอย่างนั้นชินจัง
ก็โยนลูกไงครับ
เออให้เกมโยนลูกนะเขาต้องทำยังไงเหรอจ้าหนู
ก็ต้องโยนลูกให้โดนคุณครูอย่างจัง
ไม่ไม่ใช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 ่เกมโยนลูกนี่นะจะต้องโยนลูกใส่ตะกร้านี่เข้าใจไหมล่ะฮะเข้าใจหรือยังเข้าใจหรือยังเข้าใจไหมเข้าใจไหมชินจังฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ ใช่ใช่ใช่
เข้าใจไหม
ก็พอจะเข้าใจ
เอาละครับหยุดโยนได้แล้วครับเราจะนับจำนวนลูกกันแล้วนะครับว่าใครจะได้เท่าไหร่นะครับ หนึ่ง
หนึ่
สอง
ง
สาม
สอ งสาม
สี่
สี่ สามสิบหกสามสิบเจ็ด
อ่ะหมดแล้วละจ้า
สามสิบเก้าสี
สี่สิบหน่อยเนี่ยบ้าจริงๆแพ้อีกแล้วเหรอเนี่ย
่สิบ ไม่มีอีกแล้วเหรอครับ
ก็ใช่นะสิจ๊ะ
งั้นพวกผมก็ชนะแล้วสิใช่บ้าฮ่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 า
อันนี้ชินจัง
ฮ่าฮ่า
พวกเราแพ้ต่างหากเราไม่ใช่ชนะหรอกนะ
อ่ะอ่ะอ่ะ อ้าวทำไมทำไมลูกของพวกผมหมดก่อนเขาอ่ะฮะคุณครู
กลุ่มไหนที่ลูกหมดก่อนก็หมายความว่าจำนวนของลูกที่อยู่ในตะกร้านั้นน้อยกว่าถูกไหมเลยจ๊ะชินจัง
ฮะ ฮะ ฮะอ๋อเหรอเหรอ
เกมโยนลูกนะฝ่ายที่โยนลูกได้มากกว่าคือผู้ชนะเข้าใจหรือยังล่ะจ๊ะ ห้าสิบเอ็ดห้าสิบสอง
ก็พอจะเข้าใจ
ห้าสิบสาม
เอาละครับกลุ่มนัตะวันหมดแล้วครับ
ห้าสิบสี่
ห้าสิบ
กลุ่มกลาเป็นผู้ชนะครับ
ไง
เอ๊
จ๊ะ
เจ็บใจนักเชียว
เอาละครับในที่สุดก็ถึงโปรแกรมสุดท้ายการแข่งขันระหว่างห้องกันแล้วนะครับขอให้ทุกคนเตรียมพร้อมกันไว้
ทุกๆคนจ๊ะพยายามกันอีกนะจ๊ะสู้ตาย
อ่าล่ะจ๊ะทุกคนเล่นกันแบบสบายๆนะจ๊ะ
ครับ
เกมสุดท้ายก็ต้องชนะเอาชนะเลิศให้ได้เลยนะจ๊ะ
ครับแหม ทำเป็นคิดว่าชนะแล้วหรือยังไงจ๊ะการแข่งขันที่ยังไม่แข่งก็ยังไม่รู้ว่าแพ้ชนะ
ใช่ใช่ใช่ดูที่แต่งหน้าหนาจริงเลยคุณครูมัตสึซาเกะ หนุ่ย ฮะ อาจจะทำใจยากสักหน่อยกลุ่มทานตะวันไม่มีทางชนะได้หรอกเรียกชื่อฉันผิดด้วยนะฮะ กลุ่มเด็กกุหลาบใครก็วิ่งเร็วหมดโดยเฉพาะคาวามุระคุงนี่เห็นไหมเขาวิ่งเร็วมากเลย
เนี่ยใช่เลย
ใช่
ฝีเท้าเขาน่ะไม่ธรรมดารวมถึงฉายาเขาด้วยชีต้าแห่งกลุ่มกุหลาบ ฝีเท้าเร็วที่สุด
ใช่แล้ว
โย่
โย่
เป็นยังไงยะดูท่าทางเร็วมากเลยใช่ไหมล่ะว่าแต่ anchor ของฝั่งเธอละว่าไง
เออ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 ฝั่งของฉันนั่นเหรอเออ anchor นะเออหอยชินจังฝีเท้าเวลาวิ่งหนีเร็วดีนักแลนะ
อ๋อผมเป็น anchor เอ๊ะแล้ว anchor มันคืออะไรเหรอครับ
ก็คือคนที่วิ่งคนสุดท้ายยังไงล่ะ
อ๋อเหรอชินจังเองหรอกเหรอ
แม้แต่ความหมายของ anchor ยังไม่รู้เลยหมดอารมณ์จะแข่งด้วยจริงๆเลยนะ นี่ อ่ะนี่ทำอะไรนะทำอะไรฮะ
ก็ทำหางเสือชีต้าให้ไง
เฮ้ยนี่นายดูถูกฉันนี่ดูถูกฉันยังกันใช่หรือเปล่า
อ่านกฮูกเหรอคิดว่าชีต้าซะอีกอ่ะ
บอกดูถูกมันต้องฮูก บู มาเตรียมพร้อมยังไปได้
ไปเลยไปเลยไปเลยจ้าจ้าจ้าดีมากเลยดีดีจ้ะดีดีดีเร็วเร็วเข้าเร็วเข้าไปเลยไปเลยประจัง
อ่ะสู้เขาลูกสู้เขา
เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งดีใจไปช่วงแรกต่อให้ไปก่อนเดี๋ยวการแข่งขันจะไม่สนุกนะ
ว่าไงเจ๊
มา
อืม
มาเลย
ที่บ้านได้ใส่กุญแจยัง
ไปเลยไปเลยไปเลยจ้าจ้าดีมากเลยจ้ากาสมาคุงดีมากแบบนี้แหละจ้าเร็วๆเข้าดีมาก
ไม่ถึงกดกุญแจประตูรถหรือเปล่า โอ้รับเลย
กลุ่มกุหลาบนั้นมันม้าตีนปลายหรอกนะจ๊ะ อ๋อพวกผมชนะแง่แก่เลยละแบบเนี้ย
แค่ปากดีได้เฉพาะตอนนี้แหละนะ
อ๋อทำไมเหรอว่าข้าบุคุง
เออเออเขาบาบูระต่างหากแล้ว
แล้วไปอ่ะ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 อ๋อไอ้เร็วๆก็สิบัวทำอะไรอยู่เร็วๆเข้าเร็วๆเข้าอ่ะอ่ะจ้าอ่ะจ้าอ่ะอ่ะอ่ะใจเย็นๆก็จะจ้าไปเร็วๆเร็ว
แบบนี้กลุ่มกุหลาบชนะแง่แง่
ๆอ่ะ อ่ะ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  อ่ะ อาชัยโยเสียงหน้าไปแล้วเก่งมากเลยจ้าเก่งมาก
แต่ว่าอย่างนี้ตามกลุ่มกุหลาบไม่ทันเหรอ
มาเลยมาเลย
อ๋อ มาเลยมาเลยมาเลย
เฮ้ยนายอย่ายุ่งนะ
อืมนายก็อย่ายุ่งนะ
นี่นายมาหยิบหน้าฉันนะทำไมถึงยืนแบบนี้
อืมก็ไม่รู้เหมือนกันมันบอกไม่ถูก
อุ้ยหน่อยหน่อยหน่อยนี่อุ้ยอุ้ยวืดวืดอ้าวอ้าว
อ๋ออ๋อ
ทำไมหน้าเอาหน้าไปรับ
ไปเลย
โอ้โอ้ไปเลยไปเลยอ่ะอ่ะโอ้ยโอ้ยไปเลยไปเลยไปเลย
เฮ้ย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 
ชีต้าเร็วๆเข้าวิ่งไปวิ่งไป
ชินจังอย่ายอมแพ้นะ
ชินสุเกะเร็วเข้า
เร็วเข้าชินสุเกะเร็วๆลูกใช่ลูกสู้ไป
speed ของนายได้แค่นี้เองเหรอแค่นี้ก็เห็นแล้วว่าใครจะชนะนะไม่อยากจะคุยเธอ
อะ ไหนไหนเห็นที่ไหนเหรอคนชนะอยู่ไหนเหรอไหนอะอยู่นะอยู่ไหนไหนไหนอยู่ไหน
จะนี่ ที่ฉันพูดมันไม่ได้หมายความอย่างนั้นสักหน่อยนี่ตกลงนายดูถูกฉันจริงๆเลยใช่ไหมเนี่ยฮะใช่หรือเปล่า
อ๋อโอ้เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
อ่ะอ่ะอ่ะเห็นเออเอออ่ะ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  อ่
โอ้วิ่งชนเสาไอ้หนู
อ๋อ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 ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว โอ้โห ใช่เยอะชนะแล้วชนะแล้วชนะแล้วลูก
ได้ยังไงเราชนะแล้ว
โอ้ยลูกชนะแล้ว
ชนะแล้วชนะแล้วเดี๋ยวจ้าทุกคนโยนชินจังแล้วจ้าเร็วเข้า
หลงเข้าไปในความมั่วของเจ้าชินจังจนได้นะเนี่ยเออ
ชัยโยชัยโย ชัยโย ชัยโย
โอ้
ชัยโย
สวรรค์
ชัยโย
สวรรค์ที่
ชัยโย
สวรรค์